อ้าววิ่งมาแล้วไม่ใช่นั้นนี่เด็ก
เชิญฮะอันนั้นไม่ใช่ฮะ
นี่ฮะเดินมาแล้วฮะ
โอเค
เชิญฮะ
เจอแล้วครับ
ผู้การไหมชนันทรเสียง
ผู้กันใหม่เนี่ย
ผู้การไหม
แทน
ใช่
นะครับพี่เอกเรียกชื่อถูกไหมครับ
คือ คนที่น่าสนใจเดี๋ยวคุณเอก
ถูกนะครับ
ครับครับ
โปรไฟล์หน่อยครับคุณเอกโปรไฟล์หน่อย
เชิญเลยครับ
เป็นผู้การไหมเนี่ย
เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
เป็
ผู้จัดการธนาคารนะครับ
น double หรือว่าเป็น president หรือเป็น ruby หรือเป็น
เป็นอะไรนะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะ
เป็นผู้หญิงที่น่ารักเลยครับ
เป็นผู้
เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับ
การแบงค์ครับ
ผู้การตอนแรกนึกว่า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญครับ
เชิญเลยเชิญเลยครับ
โห
เชิญครับ
เป็นทหารเนอะดูมีผู้หญิงเป็นทหาร
เชิญครับ
นี่เป็นผู้การนะครับเป็นผู้การนะครับแต่ทีนี้ที่ผมพอดีว่าผมมาได้
ด้วยไม่ใช่ผู้จัดการ ครับ มีไมค์ไหมฮะ
เดี๋ยวเอาไมค์ผมก็ได้เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเอาไมโครโฟนของผมก็ได้
ครับ
<laughs> คือ พอดีว่าได้คุยกับทางพี่แจงแล้วก็หลายๆท่านแล้วก็เห็นผู้การใหม่พอสมควรนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าผมคิดว่าเข้ามาจากรายได้กลายเป็นว่าเข้ามาเพราะว่าผลิตภัณฑ์
ฮะ โอ้แล้วโชคดีมากเลยนะ ว่าช่วงหลังธนาคารปิดเยอะอะ
ใช่
เรามาก่อนนะตอนหลังธนาคารปิดหลาย
ใช่เขารู้ว่าธนาคารจะปิดเลยหนีก่อน
เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับปีไหนฮะ
จะบอกยังไงดี
เชิญเลยผู้การใหม่ขยับนิดนึงฮะเดี๋ยวหน้าแสง
ฮะ
จะบอกว่าตอนนี้ลาออกแล้วค่ะ
มาตอนที่เข้ามาเริ่มทำปีไหนฮะ
ตอนที่เข้ามา เมื่อปลายตุลา
ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไปอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
พอทำเดือนหนึ่งกี่เดือนแล้วออกเลยครับ
เนี่ยเพิ่งออกอันนี้ค่ะ last day เลย
อะไรถึงทำให้ออกครับ
ทำไมใช่ไหมคะ คือไหมเป็นคนหนึ่งที่อยากรวยเหมือนกัน
ครับครับ
แล้วก็คือเราเคยโดนสอนมาค่ะว่า ถ้า วันนี้เรามีเงินเดือน15,000 สมมุตินะ
ครับ
ถ้าได้แล้วอ่ะให้คิดต่อ ทำยังไงให้ได้50,000
ครับ
ถ้าได้แล้วให้คิดต่อทำยังไงให้ได้แสน
500,000 แล้วได้ล้านอะไรเงี้ยครับครับ
ถ้าได้แสนก็ให้คิดต่ออีก
คือคิดแบบทวีคูณ
แต่ที่ ใช่คิดไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ คือที่บ้านใหม่อะทำงานแบงค์หมดเลย
ครับครับ
ครับ
ครับ
ค่ะทำงานแบงค์หมดเลยทีเนี้ยคือเราคลุกคลีกับนักธุรกิจ
ครับ
มาเยอะมากก็เลยโดนปลูกฝังเรื่องนี้มา
ครับ ครับ
ทีเนี้ยพอเรามาอยู่แบงค์ใช่ไหมคะเราก็คิดว่าเฮ้ยตำแหน่งผู้จัดการสาขาคงจะเป็นแบบรายได้ที่มันโอเคที่สุดละ
ครับครับ
แต่ทีเนี้ยมันไม่ได้ถึงแสนนะคะ
อืม
พอมาถึง50,000แล้วอะ
หยุด
พอเงินเดือนมันขึ้นจริงๆสิ้นปีนะคะ 1,500
โอ
อ๋อขึ้นน้้อยขึ้นน้อย
อ่า
ขึ้นทีขนลุกเลยนะฮะ 1,500
ขึ้นน้อยขึ้นน้อยขึ้นน้อย 1,500
ผู้การไหมต่อเลยครับผู้การไหมพอเห็นว่าอยากมาทำเงินแต่ประเด็นจริงๆที่หลงไหลในสินค้าเป็นยังไงครับ
ใช่ แล้ว ใช่
อะไรที่ทำให้เข้ามาในแอมบิช
ที่มีเคสไหนเคสไหนก่อนเลย
ใช่
ครับอะไรที่
เอาเข้านี้เลยเข้านี้เลย
ดึงดูดวินป่ะวินเข้าไปหาป่ะ
คือจริงๆครั้งนี้อะค่ะคือคุณแม่ใหม่อะไม่สบายเป็นมะเร็งมา4
อืม
ปีแล้ว
ครับเป็นโรคอะไรครับ
ค่ะเป็นโรคมะเร็งค่ะ
ครับ
ฉี่เป็นเลือด
ครับ
3 เดือนติดกันเลย
อ่าฮะ
แล้วก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาลมอที่หาดใหญ่
ครับ ฮะ
ก็ รักษาผ่าตัดท่อไตทิ้งผ่าตัดไตทิ้ง เหลือไตข้างเดียว
ครับ
ฮะ
ค่ะทีนี้เชื้อมันมาตกในกระเพาะปัสสาวะ
ครับ
กลายว่ามันขึ้นเป็นก้อนเนื้อค่ะ
ครับ
ทุกครั้งเลยที่ไปตรวจ
อืม
หมอจะนัด follow ทุกๆ3 เดือนใช่ไหมคะมันก็ขึ้นมาทุกครั้งอ่ะจนแม่ต้องผ่าตัด2กล้องอะค่ะ
ครับ
6 ครั้งติดกัน
6 ครั้ง
6 ครั้งค่ะ
ไม่ดีขึ้นในกระบวนการ
ไม่ดีขึ้นเลย
อืม
แล้วก็ หมอเขาก็ให้อะไรเหมือนกับวัคซีนนะคะที่มันป้องกันไม่ให้เม็ดเนี่ยมันขึ้นมาอีก
ครับ
อยู่ปีหนึ่งค่ะ
โอ้โหปีหนึ่ง และยังไงมาสนใจผลิตภัณฑ์ครับตรงไหนครับ
ทีนี้พอมันมีตัว Hello เนี่ยค่ะเข้ามา
ฮัลโหล
ใช่แล้วเขาบอกว่ามันฆ่ามะเร็งให้ตายทุกระยะ
โอ้โห
อื ม
ทีนี้ใหม่ก็เลยเมื่อปลายตุลาค่ะพอเข้ามาปุ๊บใช่ไหมทีนี้ก็ ตัวเองก็อยากกินแล้วทีนี้ก็อยากให้น้อง
ใครเป็นคนแนะนำให้รู้จักตัวนี้ฮะ
ใครเป็นคนแนะนำให้รู้จักก็คือมีเพื่อนนะคะที่มาชวนทำธุรกิจตัวนี้ค่ะ
ครับ ครับครับ
ก็คือแอมรอนนุ่นนะคะ ค่ะ
แนะนำให้ลองทานฮัลโหลดู
ใช่
จี
แล้วเริ่มให้คุณแม่ทานแล้วเป็นไงบ้างครับ
พอคุณแม่ทานใช่ไหมคะคือตอนแรกแกก็ไม่เชื่อนะคะแกเป็นคนที่เชื่อหมอมากอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่เชื่อ ก็เราแบบ ต้องขึ้นเสียงกับแกอะ
ครับ
กลัวบาปก็กลัวบาปนะพี่
ครับ
แต่
กินเดี๋ยวนี้นะแม่กินเดี๋ยวนี้เลย
ต้องขู่เลยอ่ะ
ใช่
คุณแม่ยอมทานแล้วคราวนี้เป็นไงครับ
ต้องถูกยอมทานแล้วทีเนี้ยแกก็กินมาตั้งแต่ประมาณปลายพฤศจิอะค่ะพฤศจิธันวามกราประมาณต้นเดือนกุมภาประมาณต้นเดือนกุมภาค่ะหมอก็นัดไปอีกรอบนึง
ตรวจ
แล้วทีเนี้ยปรากฏว่า
ปรากฏว่า
ไอ้ก้อนเนื้อค่ะที่มันขึ้นมามันฟอร์มเลย
หาย อ๋อ
มันฟอร์มเลยแล้วมันจะมีอยู่นิดนึงที่ยังมีอยู่แล้วเขาก็ผ่าตัดเนื้อ
หมอบอกขอผมสักกล่องได้ไหมฮะ
ไปดู
อืม
ทีเนี้ยกลายเป็นว่าหมอนัดมาอีก3 วันให้ไปที่มออีกรอบนึงไปฟังผล
อ่า ครับ ครับ
หมอบอกว่าเฮ้ย มาดีใจกันเร็วอะไรเงี้ย
คุณ คุณหายแล้วเหรอ
ไม่พบเชื้อมะเร็งแล้ว
จริงป่ะ
ไม่พบ
จริง
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เชื้อค่ะอาจารย์
<laughs>
ฮัลโหล
ใช่ใช่
ฮัลโหลเลย
ใช่มันดีมากๆเลยค่ะ
อืม
คือมันดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะ
อืม
นี่แหละครับอาจารย์
แต่มันสุดยอด
เราออกเลยใช่ไหมพอหมอ
อืม
แม่ออกจากโรงพยาบาลนี่เราออกเลยใช่ไหมฮะ
คือเราก็รู้สึกว่า
ออกจากแบงค์เลย
ล่าสุด
ครับ
เพิ่งไปงานศพของน้า
ครับ
อืม
เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายอะแกเป็นพยาบาล
ครับ
แล้วก็อากูอีกคนนึงเส้นเลือดในสมองแตก
อืม
เสียห่างกันประมาณ10 วัน
ครับ
ติดกัน3 ศพเลยที่บ้านไหม ทีนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนนะต้องมานั่งเสียใจเพราะว่าคนที่เรารักอะจากไปใช่ไหมคะโดยที่ไม่ทันตั้งตัวคุณน้าไหมแค่อายุ44 ปีแล้วเป็นพยาบาลด้วย
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนอื่นอะให้เขาไม่ต้องมาเสียคนรักเหมือนที่เราเสีย ซึ่งมันเป็นธุรกิจที่แบบมีคุณค่ามากๆนะคะมันไม่ใช่ได้แค่เงินนะแต่มันให้สิ่งดีๆกับคนอื่นคนรอบข้าง
ครับ ก็คือเราคิดว่าเราให้ชีวิตใหม่แก่คนที่เรารัก
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใช่เพราะว่ามันได้เงินง่าย
ใช
ใช่ครับอาจารย์
่
เพราะธุรกิจนี้ก็คือเราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
เราอะ คือเราอยากจะให้คนรู้จักสินค้าตัวนี้
อืม
เพราะว่ามันต่อชีวิตคนถ้าเกิดว่า
ถูกต้องค่ะ
อากูกับ น้าเนี่ย ได้กินตัวนี้เนี่ย
ได้เจอตัวนี้ก่อน
ได้กิน
เขา
ใช่
ทัน
ก็จะมีชีวิตยืนยาวมากขึ้น
ได้กินทันเวลาครับอาจารย์
ใช่
ฮะ
นี่แหละครับ
ใช่แต่คือแม่ก็ยังโชคดีไงที่เป็นแบบต้นระยะต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราได้แบบใกล้ชิดเขาเราได้สั่งเขาได้ไง
ครับครับ ครับ
แต่สองคนนั้นน่ะเราไม่ได้ใกล้ชิดเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
โอเคนะ
ค่ะ
ก็
ครับ
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นครับอาจารย์ที่ย้ำอีกรอบหนึ่งคนส่วนใหญ่นะครับมาด้วยความรักในสินค้าต่อเนื่องแนะนำด้วยความรักส่งต่อ
เสียดาย ครับ
แล้ววันนี้ผมว่าผู้การไหมเห็นภาพชัดๆจากคุณแม่ที่ดีขึ้น
ครับ
เห็นไหมครับว่าทานทันเนี่ยไม่ตาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดพลาดไปแล้วเนี่ยครับจะเสียดายทีหลัง
ครับครับ
โอ้ขอขอบคุณผู้การไหมขอเสียงปรบมือให้กับทางผู้การไหมด้วยครับ
ชนันทรเสียงแทน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลย
ครับผมน้องใหม่นะครับ อาจารย์ครับ ผมก็อยากให้อาจารย์ได้ทานเหมือนกันนะครับผม
ให้ผมด้วยผมจะไปป้องกันนะ
ก่อนที่อาจารย์กับผมเนี่ย
มึงอย่าแช่ง
อ๋อครับครับครับ
กูยิ่งสุขภาพไม่ดีอยู่ ไม่จริงจริงๆผมเนี่ยที่คุยกับหมอพัดเนี่ยแล้วก็มาบอกเฮ้ยแม่งดีว่ะเพราะเราไม่ชอบกินยาไง
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มันถ้ามีอันนี้ตัวนี้มันกินเนี่ยคือทุกคนนะเวลาพออายุเยอะมันก็จะหลอดเลือดมันจะมีปัญหาอยู่แล้วไง
ครับผม
ใช่ไหมฮะมันเหมือนไอ้นี้เป็นทำเป็นไปทำให้หลอดเลือดมัน
ใช่ครับ
อะไรครับอะไรครับ
สะอาดอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ใช่ครับ
มันกินเพื่อป้องกันได้ด้วยนี่ใช่ไหมคือไม่ใช่ว่ารอพะงาบพะงาบแล้วมากินที่ไหนกินเพื่อป้องกันได้ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ย เดี๋ยวนี้เนี่ย MLM ทำผลิตภัณฑ์อย่างนี้เลยเหรอวะ
เออ
เราก็นึกว่าแบบเป็นผลิตภัณฑ์แบบอาหารเสริมทั่วๆไปอะไร
แฟบสบู่ยาสีฟันอะไรอย่างนี้
อะไรทำนองนี้ไงเครื่องกรองน้ำหรือว่าอะไรพวกนี้เราไม่นึกว่าจะมาทำตัวนี้ไง
เออ เออ
เครื่องฟอกอากาศ
อะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับโค้งสุดท้ายครับอาจารย์ครับอยากให้
เห็นแตกต่างครับพี่เอก
ครับ
อาจารย์ให้ฝากแนวคิดนะฮะและกำลังใจให้กับนักธุรกิจ แอมวิช ยูนิเทค นะครับว่าวันนี้เนี่ยเลือกบริษัทถูกต้องแล้ว
อย่างนี้ก่อนนะก่อนที่อาจารย์จะฝาก
ครับ
ครับครับ
แนวคิดอยากจะ
ครับ
ผมว่าอาจารย์ผมอยากจะให้อาจารย์ พูดนิดหนึ่งว่า ทำไมเราควรจะทำขายตรง แล้วขายตรงเนี่ยทำไมมันเป็นแอมวิสจากข้อมูลที่อาจารย์ได้ทั้งหมดเนี่ยฮะ
อืม
อาจารย์อย่าคิดว่าอาจารย์เป็นวิทยากรที่รับจ้างมา
โอเค อันนี้ก็ถือว่าสรุปแล้วกันนะคือข้อแรกเนี่ย
ครับ
ผมไม่เคย ต่อต้าน MLM นะ ในรอบ 20-30 ปีเนี่ยผมยังเคยไปนั่งฟังผงนั่งฟังแผนนะ แล้วก็การที่ภาพลักษณ์ของ MLM ไม่ดีเพราะมีผู้ประกอบการบางคนเนี่ย ซึ่งใช้ MLM เป็นเครื่องมือไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันก็เลยทำให้วงการเนี่ยมันเสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านจะประกอบธุรกิจอย่างที่ผมบอกท่านต้องมีอาชีพที่2ที่3ด่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ถ้าใครไม่เริ่มต้องเริ่มทันทีเพราะผมเชื่อว่าไม่ช้าไม่นานอาชีพแรกของท่านจะอยู่ไม่ได้ และอาชีพที่สองจากนี้ไปต้องมีศักยภาพที่พอที่จะ เป็นอาชีพแรกและผลิตเงินในระยะยาวให้เราภาษาที่เขาใช้กันคือ passive income ถ้าเราเป็นคนใต้ก็คืออาชีพนี้เนี่ยต้องเป็นต้นยางให้เราในตอนนี้ราคามัน150 บาทนะไม่ใช่4โลร้อยตอนที่มันโลละ150หรือโลละ200เราต้องหาต้นยางของเราในยามที่คือเป็นต้นยาง ที่แบบราคาต่อโลมันขึ้นทุกวัน นะฮะอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีอิสระอย่างพี่สาย ที่จะไปทำอะไรก็ได้แล้วคุณภาพชีวิตเราจะดีขึ้นแล้วเราจะทำให้ส่วนรวมได้ด้วยไม่ใช่ทำให้เพื่อครอบครัว เพราะฉะนั้นท่านที่ คิด แล้วยังไม่ทำวันนี้ท่านเห็นว่ามันยากผมบอกเลยว่าท่านไปหาคนที่ประสบความสำเร็จ เป็น upline ของเราแล้วศึกษาแล้วอย่าศึกษาเฉพาะ upline ของเราศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะอยู่ในธุรกิจไหนแล้วดึงสิ่งนั้นมาแล้วมารวมกันเป็นตัวเรา ผมเชื่อว่าแค่ท่านมานั่งในห้องนี้ก็เป็นก้าวแรกที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จแล้วครับปรบมือให้ตัวท่านเองครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ก็ ใช้โอกาสนี้อาจารย์ถือว่าให้กำลังใจคนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คือไม่ได้ให้นี่พูดเรื่องจริงเลยนะ
โอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับผม
คือผมเนี่ยถ้าท่านเป็นแฟนรายการผมจะรู้เลยว่า ธัญวัฒน์ไม่ใช่ไตรภพ ถ้าไตรภพบอกคุณเกิดมานี่ดีมากประเทศชาตินี่ มีประโยชน์ที่คุณเกิดเขาบอกเลยอะไรทำให้คุณเข้าสู่ธุรกิจนี้ ถามตัวคุณเองว่าอะไรที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรืออะไรที่จะทำให้คุณประสบความล้มเหลว นะฮะคุณจงหา คุณจงมีคนคนหนึ่งพูดนะ เป็นนักพูดชื่อดังชื่อจิมโลน
ครับ
อยู่ในวงการอย่างนี้แหละเขาบอกว่าเราคือค่าเฉลี่ยคุณคือค่าเฉลี่ยของคน5คนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยไม่นับพ่อแม่พี่น้อง ท่านนึกภาพไหมท่าน1 ใน 5 คนที่ท่านคบด้วยเนี่ยนะฮะคบหาสมาคมด้วยคือธัญวัฒน์ก็จะถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างแผนการตลาด วันนี้เป็นยังไงบ้าง downline ไปหาใครมาหน้าตาของ downline ของเราหน้าตาควรจะเป็นแบบนี้แบบไหนวันนี้เนี่ย เราถามตัวเองในกระจกหรือยังว่าเราทำได้ อีกคนนึงเก่งเรื่องสร้าง connection อีกคนนึงเก่งเรื่องการเงินอีกคนนึงเก่งเรื่องแผนอะไรพวกนี้ท่านคิดดูดีว่าถ้าท่านมีคน5คนล้อมรอบตัวท่านเนี่ย ท่านจะประสบความสำเร็จไหม แล้วเป็นหน้าที่ของท่านที่ท่านต้องพาตัวไปอยู่ในท่ามกลางคนที่ประสบความสำเร็จ และผมเชื่อว่า Amwish เนี่ยแหละฮะจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จครับ
ยอดเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ
ชัดเจน ชัดเจนนะครับพี่หมอคุณตีแล้วก็อาจารย์นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อาจารย์มาแชร์นะครับตรงๆชัดๆแล้วก็ตีแตกนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยตระหนักรู้เลยว่าวันนี้ต้องเริ่มต้นแล้วก็สิ่งที่ต้องเริ่มต้นในวันนี้ก็คือ
โอ้โหเห็นภาพชัดๆมากเลย
Amwish Unitech นะครับปรบมือให้กับท่านอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยครับผม
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเลยครับ
นะครับ เดี๋ยวเราให้อาจารย์พักผ่อนก่อนใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
นะครับมานะครับ
มีเพิ่มเติมครับมีเพิ่มเติมครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทางพี่ตีครับท่านประธานมอบของที่ระลึกครับให้กับท่านอาจารย์ครับ
มีมอบ ครับผม เป็นกระเช้านะครับและไม่ใช่กระเช้าธรรมดาด้วยครับพี่หมอ
ครับผม
เป็นกระเช้าเย้าแหย่ของเรานะครับ
<laughs> กระเช้าสุขภาพดีให้อาจารย์ด้วยเช่นเดียวกันครับ
อ๋อกระเช้าสุขภาพดีนะครับผม
นี่คือกูรูของ SB ตีแตกของเมืองไทยนะครับได้มาตีแตกธุรกิจอย่างชัดเจนมากวันนี้ได้ข้อคิดมากมายครับพี่เอกครับ
ได้ประโยชน์มากๆครับนำใช้ได้ทุกท่านเลยนะครับนี่นะครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อย โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะฮะ ขอบคุณคุณหมอ ขอบคุณคุณตีขอบคุณคุณเอกชัยมากๆเลยนะครับ และนี่แหละฮะได้รับความรู้เลยนะครับแหมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านให้ท่านพักผ่อนก่อนนะคุณนะ แต่ว่าช่วงต่อไปนี่สิฮะแหม
ค่ะ